สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมากันอีกครั้งแล้วนะคะกับ Vlog HamaHamee Unbox อี พี ที่สี่ ก็วันนี้นะคะเราจะมา Unbox ของแบบช้อปปิ้งออนไลน์ทั่วๆไปนะคะ เป็นรีวิวช้อปปิ้งออนไลน์จิปาถะนะคะ พอดีวันนี้มาถึงนะก็มีของมาส่งอีกสี่ชิ้นนะคะ อีกสี่กล่อง แต่ว่าก็เป็นของไม่ได้เยอะมากนะคะในแต่ละชิ้นเนาะ แล้วก็จำได้แน่ๆว่าสามกล่องเนี่ยมาจาก Shopee แต่ไม่แน่ใจว่าอีกกล่องนึงเนี่ยสั่งมาจากไหนนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะลองมา unbox ดูนะคะ ทั้งสี่กล่องเป็นตามนี้ เดี๋ยวใส่ภาพให้ดูตึ้ง ถ้าเกิดว่าคนไหนเพื่อนๆคนไหนอยากได้ว่าลิงก์อยู่ไหนร้านอะไรขอลิงก์ไว้ด้วยเนี่ยก็เมนบอกได้นะคะ เดี๋ยวจะพยายามมาตอบชี้ช่องทางในการสั่งซื้อนะคะ ไปดูกันเลย ชิ้นแรกก่อนนะคะ อันนี้เป็นของที่เนี่ยไม่แน่ใจว่ามาจากไหนนะคะ เพราะว่าไม่ได้ส่งมาจากทาง Shopee นะ เป็นส่งมาไปรษณีย์ไทยเป็นแบบลงทะเบียนธรรมดานะคะ ขออนุญาตกรีด อ่าโอเค อันนี้ไม่ใช่ของช้อปปิ้งออนไลน์ จะรีวิวด้วยได้ไหม <laughs> เอาเปิดให้ดูก่อนแล้วกันนะคะ ก็คือเป็นของที่ตัวแทนประกันส่งมาค่ะ ขออนุญาตไม่เปิดแล้วกันนะคะ ผ่านไป โอเค งั้นอันถัดไป อันนี้ใช่แน่นอนนะคะ ช้อปปิ้งออนไลน์ อ่า อันนี้หน้ากล่องเนี่ยมีของทั้งหมดสี่อย่างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้อันแรกเหมือนเป็นม่านมุ้งลวดนะ พอดีมันมีแมลงชอบเข้ามาในหน้าต่างห้องน้ำของหอนะคะ ก็เลยซื้อมาเพราะว่าอยากจะเอามาปิดไม่ให้แมลงมันเข้าห้องนะ อืม ก็เดี๋ยวราคาจะใส่ไว้ให้ตรงนี้นะคะ ติ๊ง เป็นม่านแบบนิ่มๆนะ น่าจะต้องขึงตึงเองใช้หมุดตอกเองปักเองนะคะ แล้วก็ไม่มีแบบตีนตุ๊กแกแปะอะไรนะ อันนี้คือตั้งใจจะซื้ออย่างนี้อยู่แล้วนะคะ เพราะว่าจะมาขึงกับหน้าต่างห้องน้ำนะคะ อันที่สอง โอเค ของมีสามอย่างนะคะ อันแรกเป็นคลิปนะ เป็นสติกเกอร์อย่างนี้นะคะ แปะแล้วก็เป็นคลิปเปิดปิดแบบใส่กับม่านนะคะ พอดีเราอยากติดม่านหน้าห้องน้ำของที่หอพักเนาะ เราเพิ่งย้ายมาหอพักที่เราอัดวิดีโอเนี้ยอยู่ประมาณสัก สองสาม เดือนนะคะ ก็อยากติดม่านแต่ว่าเนื่องจากเป็นหอพักเราไม่ค่อยอยากตอกอะไรนะ เราก็เลยซื้อเป็นแบบเหมือนสติกเกอร์แปะแล้วก็เหมือนจะใส่ม่านแบบนี้มานะคะ แล้วก็ใส่ม่านเข้าไปแล้วเดี๋ยวลองดูนะ ว่าจะติดได้ติดอยู่ไหม เออ คือเราเคยซื้อสติกเกอร์แบบนี้มาเหมือนกันนะ แบบที่มันเป็นตะขออะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือความติดแน่นติดทนของสติกเกอร์ประเภทเนี้ย มันขึ้นอยู่กับวัสดุที่เราแปะ โอ้โห นี่มาซะงอเชียว <laughs> อืม เงี้ย อย่างเงี้ยจะติดไม่อยู่แน่นอนนะ ก็คือ เออ มันขึ้นอยู่กับวัสดุพื้นผิวที่เราแปะนะคะ ว่ามันจะแบบแน่นได้แค่ไหนอะไรอย่างนี้เนาะ ถ้าเป็นบางอย่างก็แน่นมาก บางอย่างก็แน่นน้อยนะคะ เราก็ไม่รู้เหมือนกัน เราก็ใช้วิธีแบบแปะๆ แล้วก็ลองดูว่ามันอยู่ไหมนะ อันนี้เดี๋ยวก็คงอาจจะต้องลองดูนะคะ ว่าแปะแล้วมันจะอยู่หรือเปล่า อ่า อันถัดมาก๊อกน้ำ อ่า พอดีก๊อกที่หออะเหมือนกันอะเนาะ ก็คือน้ำมัน น้ำมันแฉกกระจายไปหมดนะคะ ก็เลยขอแบบไปซื้อที่ใส่ก๊อกน้ำมาให้น้ำมันเป็นแบบฟู่ๆแบบนี้นะ แล้วก็ต้องเสียบแล้วก็ใช้ขันอันนี้หมุน เท่าที่จากประสบการณ์ใช้มานะ ไอ้อย่างเงี้ยไม่ค่อยแน่นนะ แต่ถ้ามันเป็นแบบ เอ่อ เป็นน็อตแล้วก็ต้องใช้ไขควงหมุนนะ จะแน่นกว่านะคะ แต่ก็ไม่ค่อยต่างกันมากนะ อันนี้เราก็ซื้อมาลองดูนะ ไม่รู้ว่ามันจะแน่นใช้ได้ผลหรือเปล่า อันถัดมานะคะ อันนี้เป็นที่ขาตั้ง iPhone แหม ก็คือตอนที่เราอัดกล้องอยู่เนี้ย ที่ตั้งเราอ่ะมันไม่ค่อยดีนะ เราก็เลยบอกว่า เออ ถ้าเกิดสมมุติว่าต้องอัดบ่อยๆอะไรเงี้ย เราก็เลยไปซื้อมา ก็เลยเห็นอันนี้นะคะ ราคาไม่แพงมาก อันนี้ราคาน่าจะหลักสิบอะ ยี่สิบ ห้าสิบเก้า เก้าสิบ อะไรประมาณเนี้ย ไม่แน่ใจ อันนี้เราก็ต่อให้ดูเลยนะ ฐานแน่นพอสม ฐานหนักพอสมควรเหมือนกันนะคะ ต่อเลย unbox ปุ๊บ รีวิวทันที แต่นี้ถ้าขันแน่นมากมันก็จะล็อก มันก็จะเลื่อนไม่ได้นะ ถ้าเราอยากให้แน่นๆก็ต้องแน่นกว่านี้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นแนวตั้งได้เนาะ แล้วก็เป็นแนวนอนได้ ราคา ห้าสิบ กว่าบาท หรือไงเนี่ย ห้าสิบเก้า บาท เดี๋ยวขึ้นราคาไว้ให้นะคะ ตรงนี้นะ หมดจบกล่องแรกนะคะ ไป เดี๋ยวเราไปกล่องถัดไปกัน อ่า อันนี้จะเป็นของชิ้นใหญ่หน่อย จับเรารู้เลยว่าอะไร ก็คือเก๊ะพลาสติกนั่นเองนะ นี่เป็นแบบนี้ ลักษณะลิ้นชักเป็นแบบพับได้นะ เราสั่งมาสองไซส์เลยนะคะ ก็ตอนแรกอะคือใส่ซื้อแล้วก็ใส่ใส่แบบใส่รถเข็นไว้อะ เราเชื่อว่าทุกคนเป็น <laughs> ก็คือใส่รถเข็นไว้แต่ก็ยังตัดสินใจไม่ไม่ได้ซื้อนะคะ พอเสร็จแล้วทีเนี้ยแบบอยากสุดท้ายเออสงสัยคงต้องเอาแล้วแหละหาไม่ได้แล้วแหละเก๊ะอะไรเงี้ย ก็เลยไปซื้อมาปรากฏว่าไอ้ร้านที่ทำใส่รถเข็นไว้ของหมดจ้า อ๋อเป็นค้ำนะอย่างงี้นะ ต่อเสร็จแล้วเป็นอย่างนี้นะคะ ข้างหน้ามีที่ค้ำนะ แล้วก็อันนี้มันเลื่อนด้วยตัวมันเองไม่ได้นะ เหมือนแบบต้องใส่ต่ออีกชั้นนึงแล้วมันถึงเลื่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อลองต่ออีกชั้นนึงแล้วลองใส่ประกอบให้มันเลื่อนดูนะ อันนี้นะคะ ต่อง่ายนะ ต่อไม่ยากเลย มีความแข็งแรงประมาณนึงนะ กับเก๊ะราคาร้อยกว่าบาท นี่เดี๋ยวเราวางนะ เดี๋ยวเราเอาอีกอันนึงมาลองใส่ เดี๋ยวเราเอาอีกอันนึงมาลองใส่นะคะ อ่า มันก็จะเป็นแค่อย่างนี้นะ เนี่ย แล้วก็เลื่อน เลื่อนเข้าเลื่อนออกแบบนี้ อันนี้เลื่อนแล้วข้างล่างก็เลื่อนตามไปด้วยก็นิดนึงเหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าใช้อ่ะชั้นล่างสุดอ่ะก็แนะนำว่าน่าจะต้องใส่ของหนักๆเพื่อให้ข้างล่างเลื่อนตามนะคะ แต่ถามว่าโอเคไหม เราว่าโอเคเลยนะ ราคาแบบใช้ได้ แล้วก็ถ้าเกิดจะเอามาแบบไว้ใช้จัดระเบียบเสื้อผ้าในตู้หรือจัดระเบียบของแบบขนมวางของอะไรเงี้ย เราว่าน่าจะโอเคเลยนะคะ ใช้แบบดีเลยนะ เลื่อนได้ใช้ได้จริงนะคะ มาอันสุดท้ายนะคะ กล่องสุดท้ายแล้ว อันนี้ข้างในมีสองชิ้นนะ กล่องอันนี้ที่เขาใส่มาน่ะ เป็นกล่องกระดาษทิชชู่เรารู้เลย เพราะเคยซื้อสั่งซื้อทิชชู่ ไอไอฟลามิงโก้อันเนี้ยมาหนึ่งลัง จะบอกว่าทิชชู่อันเนี้ยใช้ดีมากนะ ตกห่อแล้วแบบห้าหก บาทนะคะ เป็นทิชชู่แบบดึงๆอ่ะ มันหนาพอสมควรเลยนะ เราว่าแบบมันโอเคมากเลยเราชอบ อ๋อ โอเค อันนี้เป็นกล่องใส่แก้วนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าถ้าใครได้ไปดู VLOG EP สอง นะ ก็จะเห็นว่าเราอะซื้อแก้วค่อนข้างแบบเยอะมากเลย ทีนี้พอดีมาอยู่ที่หอนี้นะคะ มันก็ไม่ได้มีชั้นมีตู้เก็บอะไรมากมายเนาะ ก็เลยเราไปลองหาดูว่าแบบมีอะไรเอาไว้ใส่แก้ววางแก้วได้บ้างโดยที่เราไม่ต้องไปซื้อชั้นซื้อตู้เข้ามานะคะ ก็ไปเจออันนี้กับอีกอันนึงที่มันเป็นอีกแบบแบบนึงคือมันจะเป็นแบบอันเดียวอะค่ะ สีเขียว เราอะซื้อมาทั้งสองอันเลยนะตอนแรกแล้วก็ซื้อมาปรากฏใช้ไม่พอก็เลยซื้อมาเพิ่มนะคะ เดี๋ยวเราจะแทรกรูปไว้ให้ตรงนี้นะ นี่นะคะ รูปที่เราแทรกไว้เนี่ยก็คืออันนี้เป็นอันที่เราแบบซื้อมาใช้แล้วนะ แล้วมันก็ใช้ดีนะ เนี่ยแล้วเราตั้งไว้แบบนี้นะ แล้วมันไม่พอเนาะ เราก็เลยไปซื้อมาเพิ่มอีกนะคะ เพราะเราซื้อแก้วมาเพิ่มอีกนี่ นี่นะคะ แล้วก็อันนี้ที่เราดูรีวิวมาแล้วว่ามันถูกนะ อันนี้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าบาทมั้งไม่แน่ใจ เดี๋ยวให้ขึ้นราคาไว้อีกทีนึงนะคะ ตรงนี้นะ ราคาของกันอีกอันนี้นะคะ ที่ถูหลัง อันนี้ไม่เคยใช้นะ แล้วก็ไม่เคยรู้ว่าใช้ดีไม่ดี แต่ว่าอยากลองนะคะ ก็เลยไปซื้อมาลองนะ เป็นที่ถูหลังนะ ขัดขี้ไคล ลองดูว่ามันจะได้หรือเปล่านะคะ ทีนี้นะคะก็จะมาเอ่อแอบบอกเทคนิคนะ ไม่รู้ว่าจะเป็นการสอนจระเข้ว่ายน้ำหรือเปล่า ก็คือว่าเราอะซื้อของในออนไลน์อะค่อนข้างเยอะนะคะ ก็มีทั้งเจอมีปัญหาบ้าง ไม่ส่งของบ้าง อะไรบ้างอย่างนี้นะ แต่ว่าถ้าเทียบกับของที่สั่งกับสิ่งปัญหาที่เจอก็เป็นสัดส่วนค่อนข้างน้อยนะ ทีนี้ทริคในการซื้อของของเรานะคะ อันที่หนึ่งก็คือดูหลายๆร้านค่ะ วิธีการดูหลายๆร้านเนี่ยคือนอกจากเทียบราคาแล้วนะ ก็คือเราต้องเทียบด้วยว่าร้านนั้นน่ะมีความน่าเชื่อถือแค่ไหน คือถ้าเราสั่งของเรากลัวสุดก็คือเรากลัวไม่ได้ของใช่ไหมคะ กลัวเป็นการหลอกลวง ซึ่ง Shopee อ่ะมีนะ ถึงแม้ปัจจุบันทุกวันนี้มันจะลดลงแล้วแต่มันก็มี คือเราเคยสั่งเป็นพรมนะคะ มาจากจีน ก็ร้านอ่ะมีการรีวิวแบบดิบดี รีวิวไว้โอเคเลยอะไรเงี้ยนะ แล้วก็มีการส่งจริงด้วย คือเวลาเรารีวิวความน่าเชื่อถือเราจะดูว่าหนึ่งมีของเคยสั่งหรือเปล่า สองก็คือมีการทำแบบรีวิวส่งของหรือเปล่า เคยมีคนทำรีวิวไหมอะไรเงี้ยนะ แล้วก็สามก็คือเวลาเราดูรีวิวสมมติรีวิวมันเยอะมากๆใช่ปะ เราจะดูแค่วิดีโอกับรูปสกรีนก่อน แล้วก็หลังจากนั้นก็ดูถ้าเกิดของมันมีตัวเลือกหลายอย่างก็เลือกตัวเลือกที่เราอยากดู แล้วก็สุดท้ายก็คือไปดูอันที่ดาวน้อยๆเลยว่าทำไมเขาถึงรีวิวดาวน้อยนะ บางทีมันก็ดาวน้อยแบบมีเหตุผล บางทีมันก็ดาวน้อยแบบไม่มีเหตุผลนะคะ อย่างชิ้นเนี้ยของชิ้นเนี้ยเป็นตัวอย่างก็ได้นะ อันนี้อย่างข้างๆเนี่ยมันเป็นแบบจะเห็นว่าไอ้ตรงที่มันวางตรงเนี้ยมันเป็นแบบเต็ม มันเป็นแบบพลาสติกแบบเต็มเนาะ คือไอในมันมีร้านหนึ่งอะที่ราคาถูกกว่าร้านนี้นะคะ เขารีวิวแล้วเขามีการให้หนึ่งดาว ทั้งๆที่ห้าดาวเยอะมากเลยนะ แต่การให้หนึ่งดาวของเขาคือเขาให้เหตุผลว่าไอ้ขาตรงเนี้ยในรูปที่ทำขายอะมันเป็นเต็มแบบนี้ แต่ของจริงมามันเป็นแค่ขาสองแง่งอย่างเงี้ยนะคะ มีแค่สองแง่งเอาไว้เกี่ยว ซึ่งหนึ่งมีแง่งหนึ่งอะมันหัก เขาก็เลยบอกว่าเอ้ยของมันไม่ตรงปกนะ ซึ่งเอ้ยมันเป็น point เล็กๆน้อยๆที่เราแบบเราไม่รู้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราแบบไม่ไปอ่านรีวิวพวกนี้เนาะ เพราะฉะนั้นแบบซื้อของบางทีก็ค่อยๆซื้อใจเย็นๆนะคะ แล้วก็บางทีการอ่านรีวิวพวกนี้เวลาเราอ่านไปเรื่อยๆเยอะๆอ่ะ มันจะทำให้ความอยากได้ของเราอ่ะบางทีมันลดลงด้วยนะ เพราะรู้ว่าเอ้ยของมันอาจจะไม่ดีจริงไม่ตรงปกอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ ก็ช่วยประหยัดไปเนาะ แล้วก็เนี่ยอย่างที่เราบอกไปว่าคือเราซื้อของรีวิวขนาดดูรีวิวดีแล้วนะ ของอะอย่างพรมที่เราเคยสั่งไปที่เราเล่าให้ฟังไปนะ มันก็ไม่ส่งมา มันส่งมาเป็นแบบบัตรนะคะ มันมันส่งมาเป็นแค่บัตรนำบัตรธรรมดาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ขึ้นของว่าส่งแล้วนะ คือแล้วตอนนั้นอะ Shopee มันยังไม่มีระบบแบบชั่งน้ำหนักของจริงนะว่าเท่าไหร่หรือเราก็ไม่รู้ว่าร้านอะมันลงผิด ร้านมันลงไว้ว่าแบบพรมหนักแค่หนึ่งกรัมอย่างนี้หรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะ แล้วก็แบบมันขึ้นว่าส่งของแล้วแล้วก็ชิปปิ้งแล้วก็ได้ตังค์แล้วก็กว่าจะทำเรื่องคืนอะมันก็หงุดหงิดเสียเวลานานนะคะ แล้วเราอะเป็นคนซื้อด้วยตัดด้วยบัตรเครดิต บางทีเราก็ไม่ค่อยได้เข้าไปเช็คหรอกว่ามันอะคืนเงินเข้าบัตรจริงๆหรือเปล่า เพราะมันใช้เวลากว่าจะคืนเงินอะสิบห้าถึงสามสิบวันนะ เพราะว่าเขาบอกว่ามันเป็น เจ็ดถึงสิบสี่ วันทำการนะคะ ซึ่งเราก็แบบต้องรอว่าธนาคารจะคืนอีกเท่าไหร่อะไรเงี้ย ก็คือตีไปเลยเดือนนึงอะนะ กว่าจะรู้ว่ามันจะได้เงินคืนไม่ได้เงินคืนหรือเปล่านะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือชอบแบบขี้โกงว่าแบบไม่ส่งของแล้วก็คืนเงินแบบขอโอนคืนนะคะ ไม่เอาเงินใส่เข้ามา แล้วปรากฏว่าติดต่อร้านร้านก็แบบติดต่อกลับไม่ได้อะไรเงี้ย คือเราก็ทำเรื่องของเงินคืนเลยนะ ก็คือไม่ให้ร้านมันได้ตังค์ไปเลยถึงแม้ว่ามันจะส่งของมาแล้วเราก็ไม่ส่งคืนด้วยนะคะ แล้วส่วนใหญ่ก็กรณีถ้าเป็นกรณีอย่างเงี้ย Shopee จะให้นะ เพราะว่าร้านค้ามันจะชอบเขียนหน้าข้างหน้าว่าเออขอโอนเงินคืนอะไรเงี้ยนะ ซึ่งเราไม่ accept อยู่แล้ว แล้วก็ทำเรื่องของเงินคืนเข้าบัตรเครดิตไปเลยดีกว่าเนาะ อ๋อแล้วเราก็จะเพิ่มอีกประเด็นนึงให้นะคะ ก็คือเป็นการโดนหลอกที่แบบมากที่สุดเลยนะ แล้วก็เป็นการซื้อที่ตอนนั้นน่ะเราดันไม่เช็คเรื่องเครดิตร้านค้านะคะ แล้วก็มีผลพวงตามมาหลังจากนั้นน่ะแบบเยอะนะ ก็คือเราอะไปซื้อกระทะใบหนึ่งนะคะ พอดีมันมีแบบเหมือนขายออนไลน์ใน Facebook เนาะ บอกว่ากระทะสแตนเลสดีมากเลย แบบไม่ติดกระทะอะไรอย่างเงี้ย คือเราอยากทำอาหารลักษณะเป็น vlog นะคะ แล้วก็ปรากฏว่ามีคนรีวิวทั้งแบบกระทะสแตนเลสแบบนี้โอเค บางคนก็ว่าไม่โอเค แล้วก็มีคนบอกว่าเออเป็นของที่มาจากจีนนะ คุณภาพมันก็ไม่ดีสแตนเลสแบบร่อนติดข้าวขึ้นมาเลยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราก็เลยรู้สึกว่า อืม อันตรายจังเลยถ้าถึงขนาดแบบสแตนเลสมันร่อนติดข้าวขึ้นมานะคะ เราก็เลยบอกว่างั้นขอลองซื้ออันที่มันคล้ายๆกันแต่เป็นราคาถูกดูก่อนได้ไหม ลองเอามาใช้ดูแล้วถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยมันล้างยากผัดยากมันติดกระทะ หรือว่ามันมีแนวโน้มที่จะไม่โอเคจะได้ไม่ต้องเสียเงินมากเนาะ เพราะว่าในร้าน Facebook อะก็คือแบบกระทะหนึ่งราคาแบบ สี่ห้าพันอะ แต่ว่าราคาที่แบบมันดูแบบทรงใกล้เคียงกันเลยนะ แค่ไม่ปั๊มตายี่ห้อของร้านใน Facebook นะคะ ราคาเหลือแค่แบบกระทะละสามร้อยกว่าบาทอะไรอย่างเงี้ย คือเราก็เลยไปหาแล้วเราก็ไปซื้อมา ก็มันก็มีหลายร้านมากเลยนะ แต่ก็ดันไปโป๊ไปเอาร้านที่คราวเนี้ยเจอว่าขึ้นชื่อขึ้นว่าไม่ส่งของเลย รอแบบสองเกือบจะสองเดือนแล้วก็ไม่ส่งของนะคะ แล้วก็ให้ยืดเวลาการส่งของแบบออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะ แล้วก็อย่างที่บอกไปว่ามันยังมีระบบที่ทำยังไงดีก็แล้วก็ตามของก็แบบไม่ได้ของนะคะ ก็ทำเรื่องคืนเงินไปแล้วก็แบบนานมากเลยนะคะ สรุปปรากฏว่าหลังจากนั้นนะ เราอะมีปัญหาว่าเบอร์โทรศัพท์ของเรา ซึ่งไม่เคยรั่วไม่เคยโดน เอ่อ เอส เอ็ม เอส spam ไม่เคยโดนแบบ โทรศัพท์สแปมไม่เคยแบบโดนอะไรอย่างนี้เลยนะคะ คือแบบไม่เคยโดนมาก่อนเลย ปรากฏว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์ของอันนี้ขึ้นปุ๊บ ก็คือโดนรั่วโดนสแปมโดนแบบตลอดเลยนะ แล้วก็มันมีจุดเหตุให้สงสัยว่าแบบเออมันน่าจะรั่วไปจากแบบทางนี้นะคะ เพราะว่าเหมือนมิจฉาชีพอะแบบได้ชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ของเราอะแบบจากทางนี้ก่อนที่จะเริ่มมีการขายข้อมูลแบบมีข่าวว่าขายข้อมูลจากหน่วยงานของรัฐอะเนาะ ซึ่งที่อยู่ที่เราส่งนะคะ มันเป็นที่อยู่ที่เราอะไม่เคยให้ที่ไหนไม่ตรงกับทะเบียนบ้านไม่ตรงกับบัตรประชาชนอะไรมาก่อนเลย มันเป็นที่อยู่ในการสั่งของ ซึ่งถ้าไม่ได้มาจากการสั่งของออนไลน์ก็ไม่รู้ว่าได้มาจากทางไหนแล้ว แล้วเราก็ไม่เคยมีปัญหาเลยนอกจากร้านนี้นะ สรุปอะเราเลยย้อนกลับไปดูร้าน ร้านเนี่ยลงขายของประมาณร้อยชิ้นนะคะ แต่ในร้อยชิ้นน่ะมีเคยของส่งออกไปจริงอะแค่สองรายการ รายการหนึ่งหนึ่งชิ้น รายการหนึ่งสองชิ้นเท่านั้นนะคะ แล้วก็ปรากฏว่าอย่างอื่นอ่ะไม่เคยส่งของเลย แล้วก็พอมันไม่ได้ส่งของไม่ได้รีวิว มัน มัน มันไม่ได้ขึ้นส่งของใช่ไหมคะ ลูกค้าก็ไม่สามารถกลับมารีวิวให้ดาวได้ว่าร้านน่ะส่งของจริงหรือไม่ส่งของจริง ทำได้แต่ทำเรื่อง refund คืนเงินจากทางแอป มันก็เลยกลายเป็นว่าเราไม่รู้เลยเครดิตร้านเนี้ยว่าแบบเฮ้ยส่งของจริงหรือไม่ส่งของจริงนะคะ ก็เลยเป็นกฎข้อสุดท้ายที่เราอยากจะบอกเพื่อนๆนะว่าเวลาถ้าเกิดจะซื้อของจากร้านไหนนะคะ เราอยากให้ดูจำนวนของที่ขายได้ความหมายคือเราไม่ได้สนับสนุนให้ซื้อร้านที่ขายได้ดีอยู่แล้วนะ ร้านที่ขายแบบเพิ่งเริ่มขายแบบไม่ได้ไปซื้อเขาอย่างนั้นก็ไม่ใช่นะคะ คืออย่างเช่นสมมติว่าเราจะซื้อของชิ้นชิ้นหนึ่งนะ ในร้านเนี่ยถ้าชิ้นเนี้ยเขาเคยขายเป็นศูนย์นะคะ เราก็จะไปดูรายการสินค้าในร้านแล้วก็ดูของยอดนิยม บางทีมันจะมีสินค้าของยอดนิยมของเขาอะที่ขายได้แบบหลักสิบหลักร้อยหลักพันอะไรเงี้ย ก็แสดงว่าร้านเนี้ยเขาส่งของจริงนะ แค่ของบางรายการมันอาจจะไม่ใช่ของที่นิยม มันก็น่าจะพอซื้อได้นะคะ แล้วก็อาจจะอย่าวู่วามซื้อทีเดียวเยอะๆนะ ซึ่งเราอะเป็นบ่อยมากเลย ก็คือเป็นคนที่แบบขี้เกียจสั่งบ่อยๆ สั่งทีเดียวก็อยากสั่งไปเยอะๆเลยทีเดียว แล้วก็ของมาทีเดียวก็จะได้เอาทีเดียวอะไรเงี้ยนะ เพราะว่าเวลาแบบไปดูทีรีวิวหาร้านทีมันก็นานเนาะใช่ไหม แล้วก็ถ้าราคามันแตกต่างแต่ละร้านเนี่ย ถ้ามันเป็นแบบหลากหลายไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบเรารู้สึกว่าเรารับได้นะ ถ้ามันเทียบกับของมันจะมาชิ้นเดียวกัน แล้วก็ค่าส่งทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอยากจะบอกให้เพื่อนด้วยอย่าลืมดูนะ ถ้าร้านไหนอ่ะมันไม่เคยมีสินค้าส่งออกเลย อัตราการขายเป็นศูนย์ชิ้นทั้งๆที่แบบราคามันดีมากอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะต้องระวังไว้ด้วยเนาะ ซึ่งเราอ่ะเป็นคนดวงไม่ค่อยดีนะ ไม่มีปัญหากับแอปส้มแบบมีน้อย เท่าที่เคยซื้อมาหลายปีเนี่ยเหมือนมีปัญหาแค่ สามสี่ ครั้งเองนะ แล้วก็ออเดอร์เรามั่นใจว่าน่าจะเกิดเป็นหลักพันออเดอร์ก็เป็นไปได้นะคะ จำนวนออเดอร์ แอปที่เรามีปัญหามากคือแอปฟ้านะ เราสั่งของ สิบ ครั้งนะคะ จะมีปัญหาสัก เจ็ดแปด ครั้งนะ ขณะที่แบบเขาบอกมาว่าแบบมันดีขึ้นแล้ว ระบบดีขึ้น โค้ดเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เหมือนดวงไม่ถูกกับแอปฟ้าหรือยังไงก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ซื้อไปแบบไม่เคยได้ของ ของไม่ส่ง ของไม่ตรงปก ของส่งไม่ถูก ส่งผิดบ้าน ของส่งไม่ครบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มีปัญหาตลอดเลย แล้วก็รู้สึกว่าทำเรื่อง refund เนี่ยได้ยากกว่า แอปส้มนะ เออ อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ส่วนตัวนะคะ ก็ลองดู ส่วนแอปที่เคยซื้อแล้วไม่เคยมีปัญหาว่าแบบไม่ได้ของเลย หรือว่า เออ ได้ของไม่ตรงปกตามของไม่ได้นะคะ กลับกลายเป็นแอปโซเชียลสีฟ้านะ เออ อันนั้นน่ะ เรากลับกลายเป็นว่ากับแอปนั้นเราไม่เคยมีปัญหาเลย อาจจะเป็นเพราะว่านั่งดูรีวิวคนซื้อจนกระทั่งแบบมั่นใจว่าได้เนาะ แล้วก็ซื้อมา ถึงแม้บางทีอาจจะนานหน่อยแต่ก็ได้นะคะ แต่เดี๋ยวลองติดตาม อี พี ถัดไปนะ เรามีซื้อของราคาแพงที่ปกติคนไม่ค่อยซื้อออนไลน์กันนะคะ ในแอปฟ้าที่มันเป็นแอปโซเชียลแอปฟ้านะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าเราจะได้ของจริงหรือเปล่า แล้วของมันจะดีจริงเหมือนที่ไปซื้อร้านหรือเปล่า แล้วของราคาแพงขนาดไหน และเป็นของที่ไม่ควรซื้อได้ยังไง เราติดตาม อี พี หน้านะคะ ถ้าเกิดว่าดูแล้วชอบยังไง หรือว่าใครมีประสบการณ์ยังไง มีคอมเมนต์เพิ่มเติมยังไง ก็อย่าลืมเม้นต์มาด้านล่างนะคะ เผื่อแชร์ประสบการณ์ให้คนอื่นที่เข้ามาได้ดูด้วย หรือว่าอาจจะมาสอนเราด้วยเนาะว่าเออมีวิธีการเช็คเครดิตร้านหรือรีวิวด้วยเทคนิคอื่นๆนะคะ ก็เผื่อจะมาแชร์ประสบการณ์กันนะ ก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่อง HamaHamee ของเราด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำ vlog ต่อๆไปนะ ยังไงก็ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย